สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับKunKnotเช่นเคย วันนี้ผมจะพาคุณไปดู 2021 Toyota Yaris Grade Entry หรือตัวเริ่มต้น ตัวนี้เป็นตัว Minorchange เลยนะครับ ราคา 539,000 บาท โดยเป็นราคาจาก Eco Sticker คันในคลิปจะเป็นสีขาว Super White 2 ขอขอบพระคุณ โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ และสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกดูส่วนต่างๆของคลิปรถได้ตามใจชอบ โดยผมจะเอาไว้ที่ใต้คลิป เนื่องจากผมไม่ได้ขายรถ และเผื่อใครสนใจที่จะซื้อรถ ผมก็ยังปักหมุดข้อมูลการติดต่อที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาเริ่มที่ภายนอกก่อนเลย ไฟหน้าแบบ Multi Reflector กระจังหน้าสีดำเงา กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถในส่วนของด้านข้างและด้านบนนะครับ และรุ่น Entry จะไม่มีไฟตัดหมอกมาด้วย ระบบปัดน้ำฝนหน้าแบบธรรมดา กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวที่บริเวณแก้มข้าง ล้อกระทะขนาด 15 นิ้ว โดยจะมาพร้อมกับฝาครอบล้อ และยางขนาด 185 60 R15 ล้อคู่หน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ มาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และระบบเสริมแรงเบรก BA เสากลางสีดำ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ ส่วนล้อคู่หลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding คิ้วประตูท้ายสีดำเงา กันชนหลังสีเดียวกับตัวรถ ปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าใต้โลโก้โตโยต้า ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง กระจกหลังมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED สปอยเลอร์หลัง สีเดียวกับตัวรถ เสาอากาศแบบสั้น กุญแจรีโมท ต่อด้วยภายในด้านหน้าฝั่งคนขับพร้อมคอนโซลหน้ากันเลยครับ แผงข้างประตูพลาสติกสีดำ โดยตัวมือเปิดประตูจะเป็นสีเงินเข้มเมทัลลิก และจะหุ้มผ้าบริเวณที่พักแขน พร้อมที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่ง กระจกไฟฟ้าแบบเลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันการหนีบเฉพาะด้านคนขับ Central Lock กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า ส่วนการพับจะพับแบบธรรมดาด้วยมือนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เบาะนั่งฝั่งคนขับ ปรับเอนและปรับเลื่อนแบบธรรมดา โดยวัสดุของตัวเบาะจะเป็นผ้านะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ มือจับใต้หลังคาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา คอนโซลหน้าพลาสติกสีดำตกแต่งด้วยสีเงินเข้มเมทัลลิก รุ่นนี้สตาร์ทเครื่องโดยการบิดกุญแจนะครับ พวงมาลัย power แบบยูริเทน ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า EPS และตกแต่งด้วยสีเงินเข้มเมทัลลิก พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง พวงมาลัยรุ่นนี้สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ตัว Entry จะได้เป็นมาตรวัดแบบธรรมดา และสามารถดูเมนูต่างๆได้โดยการกดปุ่มบนตัวมาตรวัดเลยครับ การเปิดปิดไฟเลี้ยว ไฟหน้าและไฟท้าย การเปิดปิดระบบปัดน้ำฝนหน้าและหลัง ปุ่มเปิดปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบควบคุมการทรงตัว VSC ปุ่มเปิดปิดระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop and Start System ช่องเก็บของขนาดเล็ก ที่เปิดฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องยนต์ ที่บังแดดฝั่งคนขับพร้อมที่เก็บนามบัตร กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบธรรมดา เครื่องเสียงแบบ 2 ดิน CD 1 แผ่น รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธและจะมาพร้อมกับลำโพง 2 ตำแหน่ง และช่องต่อ USB และ AUX จะอยู่ที่ตัวเครื่องเสียงเลยนะครับ แผงควบคุมระบบปรับอากาศธรรมดา คอนโซลกลางพลาสติกสีดำ โดยตัวฐานเกียร์จะตกแต่งด้วยสีดำครับ ที่วางแก้วบนคอนโซลกลาง 2 ตำแหน่ง เกียร์อัตโนมัติแบบ Super CVT-i โดยตัวหัวเกียร์จะเป็นยูริเทน ตกแต่งด้วยสีเงินเข้มเมทัลลิก เบรกมือแบบธรรมดา ช่องจ่ายไฟฟ้าแบบ DC 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ฝาปิดกล่องเก็บของบนคอนโซลกลางจะเป็นยูริเทนนะครับ ทีนี้ภายในด้านหลัง แผงข้างประตูพลาสติกสีดำ โดยตัวมือเปิดประตูจะเป็นสีเงินเข้มเมทัลลิก และที่วางแขนด้านหลังจะปล่อยเป็นพลาสติกไม่ได้หุ้มผ้าเหมือนด้านหน้านะครับ พร้อมที่วางแก้ว1ตำแหน่ง เบาะนั่งตอนหลังสามารถพับได้ มือจับใต้หลังคาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา รุ่นนี้จะไม่มีช่องเก็บเอกสารหลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับ จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX 4 ตำแหน่ง มาดูภายในด้านท้ายกัน ที่แขวนอเนกประสงค์ 2 ตำแหน่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ แต่จะได้เป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินใต้แผ่นรองของแทน ต่อด้วยภายในด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารปรับเอนและปรับเลื่อนแบบธรรมดา ช่องเก็บของด้านล่างคอนโซลหน้า ที่บังแดดฝั่งผู้โดยสาร รุ่นนี้จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะครับ โดยจะเป็นคู่หน้าฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร ม่านนิรภัยด้านข้าง ด้านข้างที่ตัวเบาะ และหัวเข่าคนขับ อย่างสุดท้ายห้องเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร รหัส 3NR FKE แบบ 4 สูบ แถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว แบบ Dual VVT-iE พร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI โดยเครื่องตัวนี้จะให้กำลังสูงสุด 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด 109 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที พัดลมระบายความร้อนแบบไฟฟ้า อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร โดยอ้างอิงจาก Eco Sticker ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ KunKnot หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถ โปรดกดติดตามช่องผมเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆในอนาคต KunKnot ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ